Cash Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Slander tubbie นะครับ ว่าจะหลอนขนาดไหนครับ มันไม่มีปุ่มอะไรวะที่เขาเรียก ปุ่มปรับเสียงอะนะ ปาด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 เอ้ย โอ้ทำไงครับ โอ้ไม่ได้แดกครับ โอ้มาอย่างนี้ใครจะกลัว เกมเหี้ยเนี่ยมาถึงก็เจอ บ้าปะครับ อ่ะ โอ้โห ภาพมันมืดขนาดนี้ใครจะไปเล่นได้ แถมดูบังคับครับ โอ้โห บังคับนี่ก็ถือว่า ยากนะเนี่ย โอ้โห อยากปรับเสียงมากเลย มีใครได้ยินผมไหม เสียงนี่ loading ด้วย ฮัลโหล ใครอยู่กับฟอร์ม โอ้ ดูนะครับ ต้นไม้แถวนี้ โอ้โห เหมือนมันเป็นกระดาษอะ อะไร ไม่ได้แดกผมหรอกครับ จริงๆครับ โอ้โห หินนี่อลังการจริงๆเกมนี้นะครับ ก็ถือว่าหนุกอยู่นะ มาถึงก็เจอ Slender Hobby นี่ก็ ขนตูดลุกแล้วนะครับ ข้างหน้าอยู่หลังไหม ไม่อยู่นะครับ บังคับยากจริงๆ ซึ่งเกมนี้ก็มีความสามารถพิเศษคือเดินทะลุต้นไม้นะครับ โอ้โห ไม่อยู่นะครับ เดินไปต่อ ทำไมแม่งเหมือนทางเดิมอ่ะ อยู่ไหมไม่อยู่นะครับ ไปต่อนะครับ แม่งเอ้ย เดี๋ยว วิ่งเลย วิ่ง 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 มายังไงวะ ไอ้สัส ไอ้หลังเราโอ้ไม่ไปแล้ว ย่องแล้ว โอ้ย ทางตันนิดอีดอกเอ้ย คิดแตกเลยสัตว์ อย่าไม่ดี Slender มัน Tubby มั้ง ทางออกมันอยู่ไหนเนี่ย อย่านะครับ ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ กลิ่นตัวไม่ใช่เรื่องตลกนะ เสี่ยวมึงดักหน้าว่ะ โหลดไป ไอ้เหี้ยมึงจะมาด่านเดิมทำไมออก สัตว์เอ้ย หัวใจก็เต้นอะไรนักหนาเนี่ย กรี๊ดแตกแล้วรอบหนึ่ง อย่าครับ จริงๆ ผมไม่ชอบจริงโอ้เกือบไปแล้ว ขนตูดลุกเลย แอบในต้นก้อนหินได้ไหม แล้วมันจุดประสงค์เกมนี้คืออะไรอ่ะอยากจะรู้จริงๆครับ มันให้ทำอะไรนะครับ ถ้าจบด่านนี้ปั๊บ ถ้ากูพูดง่ายถ้ากูโดนหลอกนะครับ กูจะไม่เล่นละครับ มาโห ยิ่งกว่า Siren Head มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าดัก อย่าดัก ไม่ดี ไม่ดี อย่าดัก ผม หัวใจจะเต้นอะไรเนี่ย ตูดกูกระตุกแล้วนะตอนเนี้ย โทรศัพท์เริ่มช้า มึงมาจากไหนครับ โอ้ ไม่เอา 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 จะเดิน ไม่เอา ไม่เอา อย่าเล่น อย่าเล่น ไม่ดี ไม่ดี อย่า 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 อย่าครับ ไม่ดีนะครับ อย่าทำกับผมอย่างนี้ มาตัวเดียว ถ้ามา ทั้งเป็นแก๊ง เอ้ย ถ้ามาทั้งแก๊งนี้ขนาดไหนวะเนี่ย ไม่สนแล้วครับ เดินตรงอย่างเดียว ไม่สนแล้ว วิ่งแล้ว จ้องแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวพาแม่งไปขุดทองเลยฮะ เอ้ย อย่ามืด โอ้โห อย่า จริงๆไอ้เชี่ยเสียสันหลังเลยอะ หน้าขึ้นแล้ว หน้าขึ้นแล้ว อย่า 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 ทางนี้ยังมืดอยู่ อย่า อย่า ขอร้อง ขอร้อง โอ้ย เดินตรงอย่างเดียว ไม่สนครับ โอ้โห สบายบือนะครับ เกมนี้ ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะครับ เดินตรงอย่างเดียวครับ โอ้โห สุด ไอ้เหี้ย ทางตันหาพี่มึงเหรอ โอ้ โอ้ อย่าหลอกกูเลย เกม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ น้ำตาไหล ขนตูดลุกเลย ก็ขอเพียงแค่นี้ครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วย มือสั่นแล้ว วันนี้ก็ขอไปก่อน